ณ ขณะนี้เวลาประมาณ 13:20 น.ค่ะ ช่วงบ่าย 3 โมงนะคะ ตามเวลาท้องถิ่นของจังหวัดสิงห์บุรี ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่ 4 บ้านชีน้ำร้ายนะคะ ตำบลประศุกอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ตอนนี้นะคะ ชาวบ้านกำลังทำการเกษตรคือการประมง กำลังจับปลานะคะ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็กำลังตกปลากันอยู่นะคะน่าสนุกทีเดียวค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ทำมาหากินอย่างมีความสุขด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาพบกับ ผู้นำชุมชนแล้วก็ประชาชนในบริเวณนี้ในหมู่ 4 นะคะ ตอนนี้เราก็จะมี ชาวบ้านมานั่งเสวนากันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ในชายฝั่ง ของแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณนี้ทำให้ตลิ่งทรุดนะคะ แล้วก็พังทลายลงมานะคะ พบกับผู้ดำเนินรายการนะคะ คุณธรรมสารอุ่มเอิบค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เดินทางมาไกลเลยครับจากสำนักข่าวสื่อชุมชนแห่งชาติวันนี้เดินทางมาที่ หมู่ที่ 4 ตำบลประศุกอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี วันนี้ได้ทราบข่าวว่าท่านผู้ใหญ่ประพินผู้ปรางนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ก็ได้เรียกชาวบ้านนะครับมาประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบเมื่อ เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่อง ถูกภัยจากอุทกภัย นะครับที่นี่ก็มีเรื่องของอุทกภัยที่ ท่วมซ้ำซากทุกปีครับแล้วก็ผลกระทบนี้ไปสร้างให้แนวตลิ่งเนี่ยได้เกิดปัญหาพังทลาย ลงนะครับผมอยากจะฟังจากท่านผู้ใหญ่ดีกว่านะครับเพื่อที่จะให้ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นผู้เล่าเรื่องว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับลุ่มน้ำแห่งนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับ ชุมชนแห่งนี้หมู่บ้านแห่งนี้แล้วทำไม ความเดือดร้อนนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขสักทีครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
อยากจะเรียนถามผู้ใหญ่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับหมู่บ้านนี้
คือพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่น้ำมันจะไหลมาเป็นโค้งเพื่อแทงดินนี้ให้พังทลายลงมาจากริมฝั่ง เลยพอมีถนนสองฝั่งก็เกิดน้ำเอ่อขึ้นล้นก็เลยท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านแบบนี้
ครับ
ทุกปีมันถึงเดือนตุลาจะมีน้ำท่วมทุกปี
ทุกปีครับ
ครับ
แล้วทีนี้ ในยุทธศาสตร์ของหมู่บ้านหรือแผนของท่านเนี่ยครับคิดว่าจะ ให้ชาวบ้านเนี่ยแล้วก็กับท่านเองเนี่ย ได้ปฏิบัติการอะไรเพื่อแก้ไขในเรื่องนี้บ้างครับ
เพื่ออยากจะให้ มีการปลูกป่าเป็นประเภทไผ่
อืม
หรือไม้ที่ยึดดิน ที่เป็น หนาแน่นไม่ให้ดินพังทลายลงมาจากพื้นที่ส่วนบน คือน้ำมาเราจะได้ เกาะดินให้มันอยู่ไม่ต้องพังทลายนะครับ คือก็จะให้ชาวบ้านประชาชนชาวหมู่ที่4เนี่ยช่วยกันร่วมมือปลูกต้นไม้เพื่อป้องกันน้ำเซาะดินพังทลายลงมานะครับ
ครับก็คือเป็นการใช้รวมพลังของชาวบ้าน
ครับ
ให้ชาวบ้านเนี่ยได้ตระหนักว่านี่คือปัญหาเดียวกัน ด้วยกันแล้วก็เพื่อที่จะได้ร่วมกันแก้ไขชาวบ้านว่าอย่างไงบ้างครับ จากได้รับผลกระทบจากริมน้ำริมตลิ่งทั้งหมดนี่ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะร่วมมือกันทำนะครับคือเพื่อป้องกันผักที่น้ำล้นเอ่อเพื่อจะเข้าไปในหมู่บ้านด้วย เพื่อเป็นการไม่ให้ บ้านเรือนเดือดร้อนที่ผักก็ต้องไปแทะบ้านเรือน โค่นล้มต่างๆนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับที่นี่ น้ำท่วม เกือบถึง ประมาณศีรษะคนเลยนะครับ ท่วมทุกปีแล้วปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีน้ำพัดมาแล้วก็ทำให้ตลิ่งเนี่ย พังเป็นวงกว้าง ชาวบ้านคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดแผ่นดินตรงนี้สไลด์ลงมาแล้วไปเอาบ้านเรือน ของชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งเนี่ยลงมาชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยมันจะต้องเกิดการเสียหาย ฉะนั้นทั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกับทางผู้นำแกนนำชุมชน ก็ขอแนะนำอีกท่านหนึ่งครับคุณสมคิดคำวิจิตรอดีตนายกอบต.ของตำบลประศุกนะครับก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็ จากของท่านนะครับที่เป็นตำบลใกล้เคียงครับท่านเป็นสมาชิกอบต.ของตำบลอะไรนะฮะ
อินบุรีครับ
อินบุรีชื่ออะไรครับท่านครับ
นิสัยแย้มนุ่นครับ
นิสัย
สมาชิกหมู่ที่5ตำบลอินบุรีครับ
แย้มนุ่นครับเป็นสมาชิกอบต.หมู่ที่5นะครับของ อินบุรีท่านครับ ท่านเห็นภาพทั้งหมดแล้วเนี่ยท่านคิดว่า มันน่าจะทำอะไรก่อนเป็นเรื่องแรกเลยครับ
คือผมคิดว่านะ หนึ่งไม่ต้องหาไม้ที่เป็นหลักที่ว่าสามารถที่จะป้องกันตรงนี้ให้ได้ก่อนแล้วต่อไปเนี่ย ผมก็เพิ่งมาเจอมันเยอะมาก
ครับ
ผมไม่ค่อยได้มาตรงนี้
ครับ
เพราะมันคือน้ำเนี่ยมันเป็นทางโค้งแล้วน้ำเนี่ยมันจะแทงเข้าตรงนี้
ครับ
น้ำ
มันมาชนตูมตรงนี้เลย
ชนตรงนี้เลย
ครับ
แล้วน้ำเนี่ย ผักปอดผัก ต่างๆเลยจะเข้ามาก็แทงเข้ามาเต็มตรงนี้เลย
ครับ
คือว่าได้ ของพื้นที่เก่าๆต้นไม้เก่าๆที่มีไว้เนี่ย
อีตรงนี้โฉนดฮะท่านฮะอีตรงนี้เป็นโฉนดทั้งหมดเลยที่พังมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เป็นที่โฉนด ในมันพังเสียหายไปหมดแล้ว ทีนี้เรามีทางเดียวที่ต้องป้องกันด้านข้างบนไว้เนี่ยนะ
ครับ
เร่งด่วนเลยครับท่านมองคิดว่าน่าจะทำยังไงครับ
ผมว่าที่ว่าต้นกอไผ่เนี่ยถ้าปลูกผมกลัวจะตาย ผมกลัว ผมก็นึกไม่ออกมัน ท่านว่าอะไรดี
ก็ต้องถาม พี่น้องเนี่ยพี่น้องก็วันนี้ก็มี เป็นอาสาสมัครอสม ทั้งหมู่เลยวันนี้ได้ข่าวว่า อยากจะมาแสดงข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันตลิ่งของเรานะครับ มีท่านใดครับอยากจะเสนอเชิญเลยครับ เชิญฮะเชิญฮะ อ่ะเชิญเชิญเชิญ
ค่ะ
แนะนำตัวเอง
ก็จากที่ฉันอยู่ที่นี่มาหลายปีนะคะ ที่
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ชาวบ้านมีความเดือดร้อนตรงริมตลิ่งอะค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะ <laughs> ดิฉันชาลิสาคำวิจิตรนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นชาวบ้านที่นี่รู้สึกว่าชาวบ้านแถบของแม่น้ำจะมีความ เดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมนี่มากนะคะ ที่สำคัญคือชาวบ้าน ตรงริมตลิ่งนะคะจะมีความเรียกอะไรนะคะ เสี่ยงต่อการที่ว่า เกิด เรียกว่าอะไรนะคะ อุบัติภัยทางน้ำนะคะ
อุบัติภัย
ครับ
เวลาน้ำมาถ้าช่วงนี้มันจะเป็นแนวโค้งใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดมี เขาเรียกว่าสวะหรืออะไรคะมามากๆเลยชาวบ้านก็จะมีความเดือดร้อนตรงนี้ค่ะเพราะว่าบ้านเรือนอาจจะทำให้บ้านเรือนพังได้อะค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้หน่วยงานทาง ไหนก็ได้ค่ะมาช่วยเหลือด้านนี้ด้วยอะค่ะ
ครับ ครับก็ท่านผู้ชมครับ ทางชาวบ้านบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยมาดูที่นี่หน่อย ครับมีท่านใดอีกครับ อยากจะฟังเสียงของชาวบ้านนะครับที่ได้รับผลกระทบ
คนนั้น3 ไร่หมดเลยไปกับน้ำคน
เชิญนะพี่ฮะเชิญฮะอยากเสนออะไรเชิญนะพี่
แนะนำตัวเองด้วยนะคะ
แนะนำก่อน
ดิฉันวันเพ็ญชวราจ้ะเป็นชาวบ้านหมู่ที่4จ้ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนบ้านอยู่ตรงนี้จ้ะมีเนื้อที่ประมาณ3 ไร่ เลยตลิ่งพังไปหมดต้องย้ายไปอยู่ข้างนอกโน่นนะจ้ะ
อืม
ปัจจุบันนี้ก็หมดไปแล้ว3 ไร่
ก็คือไม่มีที่ดินเหลืออยู่เลย
จ้ะ
เหลือได้อยู่ใน
อ๋อในโฉนดแล้วเราแจ้งที่อำเภอยังไงคะ
ก็เวนคืนโฉนดเขาไปแล้วจ้ะ
อ๋อ เวนคืนเรียบร้อยแล้วก็หายไปเลยที่3 ไร่ แล้วไปอยู่ข้างนอกนี่ไปต้องไปเช่าหรือว่าไปซื้อเช่าที่เขาอ๋อที่ของตัวเองก็ยังดีมีที่ข้างนอก
หายไปเลย ที่ของตัวเองจ้ะ น้ำท่วมเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
แล้ว
ก็น้ำท่วมอีกทุกปีเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
ก็เจอน้ำท่วมนะ
จ้ะ
แล้วทำไมไม่เอาดินมาถมอีกเพื่อที่จะให้
อืม
ที่ดิน3 ไร่มันงอกขึ้นมาอีก
ก็อยากจะทำเหมือนกันจะไม่รู้จะทำยังไง
ไม่ได้นะ
จ้ะ
ท่านอื่นครับเชิญนะเชิญอยากจะเสนออะไร เสนอไปเป็นเรื่องของข่าวก็ได้ครับเพื่อที่จะให้เห็นผลกระทบว่าพวกเราเนี่ยได้รับผลกระทบกันจริงๆอ่ะพี่ผู้ชายนั่นเชิญนะเชิญ เอาหน่อย ไม่เลย พี่ผู้หญิงอะครับ ผมเสนอผู้ใหญ่ว่าถ้าชาวบ้านเราได้รับการเดือดร้อนอย่างนี้ คนที่เป็นพ่อบ้านเนี่ย รู้สึกยังไงครับ แสดงความรู้สึกหน่อย
ก็ลูกบ้านเดือดร้อนก็ไม่สบายใจก็พยายามจะหาทางที่ ไม่ให้น้ำมันไปท่วมหรือน้ำกัดเซาะตลิ่งแถวนี้เพื่อชาวบ้านเราจะได้ มีหน้าที่ทำกินอยู่ตลอดไป
ครับ ได้ข่าวว่าในเขตติดต่อของหมู่ที่4เนี่ยเป็นหมู่ที่5มีโรงสีอยู่โรงหนึ่ง
ครับ
ถูกน้ำกัดเซาะเหมือนกันจวนจะถึงโรงอะไรอะลานตากข้าวแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ จะมีแนวทางยังไงประสานงานแล้วมาช่วยกันแก้ไขฮะ จะทำยังไง
ก็มีหน่วยงานของ
ดูจากภาพซูมนะคะ ที่ลงสีนะคะเนี่ยตอนนี้โดนน้ำกัดเซาะจนกำลังเอียงลงมาแล้วนะคะ
โครงการ สมาคม รัฐเขา ก็ว่าจะมาช่วยโรงสีชุมชน
ครับ
เพราะหมู่ 5เป็นครัวสายใย
แต่มันรุนแรงนะแล้วพื้นที่มันกว้างแล้วก็เรื่องการจะแก้ไขไม่ใช่เรื่องง่าย วันนี้ต้องสงสัยต้องใช้การรวมพลังของคนในชุมชนก่อน เมื่อคนในชุมชนเนี่ยได้รวมพลังทำแล้วเนี่ยถ้าไม่ไหวก็ให้ฝ่าย ที่เกี่ยวข้องนะส่วนที่เกี่ยวข้ององค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เข้ามาช่วยเหลือ ครับแล้ว ก่อนที่เรา จะเลิกการประชุมประชาคมวันนี้ผมอยากให้แต่ละคนเนี่ยเสนอแนวทางเลย ว่าจะแก้กันอย่างไร นะครับ
งานต่างๆที่มีส่วนรับผิดชอบ ในโครงการต่างๆของ คนในประเทศไทยนะคะได้ตระหนักถึง เห็น ที่แหล่ง
ให้ทางรัฐหรือทางผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยมาดูแลจ้ะ เพราะว่ามันเดือดร้อนเพราะว่าตลิ่งเนี่ยมันจะพังออกอีก
อยากให้หน่วยงานไหนก็มาดู
อยากจะให้หน่วยงานเขามาช่วยทำพื้นที่นี้ให้หน่อยอะครับ
อืม
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
ครับ
ครับพี่ครับ เสนออะไรสักอย่างเชิญครับ
อยากให้ทางหน่วยงานทางเอกชนหรือทางรัฐแต่ให้มาดูแลแบบชาวบ้านหมู่ที่4ตอนนี้เดือดร้อน
เกิดความเรียกอะไรนะคะ เกินความสามารถของเราก็อยากให้หน่วยงานต่างๆค่ะมาช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ
ท่าน ครับ
คือว่า
ยิ่งจะดีค่ะ
ครับเรียกธรรมชาติกลับคืนมา
ใช่ค่ะอยากให้เห็นธรรมชาติเดิมๆใช่ค่ะ
เรียกที่ดินกลับคืนมาอีก3ไร่ ท่
เสียดาย3 ไร่นี่ถ้าคิดเป็นเงินก็ไม่น้อยค่ะ
านอดีตนายกครับสมคิดคำวิจิตรครับ เสนอแนวทาง
ก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณสื่อชุมชนแห่งชาตินะคะที่ได้ให้โอกาสพี่น้องหมู่ที่4นะคะได้แสดงความคิดเห็นตรงนี้นะคะ ในเรื่องของปัญหาตรงนี้ดิฉันคิดว่าถ้าลำพังชาวบ้านจริงๆเนี่ยมันเกินศักยภาพที่จะทำตรงนี้ได้แต่ทำอย่างไรที่เราจะรวมตัวกันขึ้นมาช่วยเหลือกันก่อนพอเราทำไม่ไหวจริงๆเนี่ยอยากให้หน่วยงานนะคะที่รับผิดชอบตรงนี้เข้ามาดูแลตรงนี้นะคะเพราะว่าคิดว่าบางทีทั้งหน่วยงานที่รับผิดชอบอาจจะไม่รู้ตรงนี้มีปัญหาเดือดร้อนตรงนี้จริงๆอยู่ก็ขอให้ผ่านสื่อตรงนี้นะคะช่วยมาช่วยดูแลพี่น้องตรงนี้ด้วยว่าเขาเดือดร้อนจริงๆไม่เฉพาะตำบลนี้นะคะทั้งจังหวัดสิงห์บุรีที่โดนน้ำท่วมเนี่ยพี่น้องจะมีผลกระทบเรื่องตลิ่งพังกันค่อนข้างทั้งจังหวัดสิงห์บุรีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับก็สุดท้ายผมจะให้ท่านผู้ใหญ่ประพิน วันนี้เป็นพระเอกของเรื่องที่จะต้องนำเรื่องผลกระทบเนี่ยเข้าสู่การแก้ไขให้ได้ครับท่านครับช่วยสรุปเลยว่า เอานะถึงเวลาเราจะทำอะไรกัน
ก็ จะต้องร่วมมือร่วมใจกัน ครับ ปลูกต้นไม้เพื่อป้องกันน้ำ เซาะตลิ่ง แล้วก็ขอให้หน่วยงานเอกชน หน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องเข้ามาช่วยกัน
ครับ
เพื่อจะ ให้พื้นที่ตรงนี้คืนกลับมา
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ เวลาหมดแล้วจริงๆเพราะว่า เราได้ติดต่อเชื่อมสัญญาณได้ โอกาสได้แค่นี้จากบทสรุปของ หมู่ที่ 4 ตำบลประศุก อำเภออินบุรีจังหวัด สิงห์บุรี ตามที่เราได้นำทีมงานถ่ายทำนำนักศึกษาและฝ่ายวิชาการได้มาพบกับพี่น้อง ในเขตพื้นที่นี้สำนักข่าวสื่อชุมชนแห่งชาติจะนำเรื่องนี้ไป เผยแพร่แล้วก็จะไปนำเสนอให้เป็นสาระข้อมูลเกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้อง ประศุกโดยตรง ผมธรรมสันหนุ่มเอิบท่านผู้ใหญ่ประพินผู้ปรางท่านสมคิดคำวิจิตรนักศึกษาและก็ท่านสมาชิกอบต.ของอินบุรีแล้วก็พี่น้องประชาชนของหมู่ที่ 4 ตำบล ประศุกนี้นะครับขอกราบลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับขอสวัสดีครับ